ชาเขียวไม่หวานไปอร่อยมาก
ไป ไป
ออก มือไงคะเออ สวัสดีเช้าอันแสนสดใสนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้เราจะไปถ่ายรูปชุดครุยติดบัตรแล้ว เย้ เป็นความรู้สึกของการเปิดคลิปมันก็เลยจะดูสดใส แต่ในความเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวไปดูเพื่อนที่เราจะไปรับกันว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ <laughs> มาแล้วจ้า ตุเย่ สวัสดีค่ะ เพื่อนของเราอีกคนมาแล้วจ้า โอ๊ยแสงวาบไม่ไหวแล้ว
ร้อนแล้วมาโลกหมุนมาก หน้าโลนมาก
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่สภาพดีกว่านี้แล้วนะคะ ไป น้องแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านตอนบ่ายโมง ตื่นยังคะ ซูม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 
ค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไปที่ เอ่อ ร้าน Chapter Cop ค่ะ เอาไปกันเลย ไป
ที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะมีครัวซองช็อกโกแลต วันนี้ไม่มีครัวซองเนยสดก็เลยได้น้องคนนี้มาแทนหอมเนยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น dark chocolate ชาไทย แล้วก็ชาเขียวเป็น signature ของร้าน ไปกินกันเลย
ชาเขียวไม่หวานไปอร่อยมาก อร่อย มันหอมเนยอ่ะ อืม อันที่เป็นเนยสดอย่างเดียวอะหอมกว่านี้อีก
บรรยากาศก็วุ่นวายนิดนึงค่ะ <laughs> ปีหนึ่งในวันนั้นสู่ปีสี่ในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนยังไม่โต เหมือนยังอยู่ป หก อยู่เลย
อยากรีดเสื้อให้เพื่อนจังเลยอะ
โอ้อยากอยากจะบ่นหลายรอบแล้วงานมันสำคัญทีไรอยากยัดทุกที
รีดจีบกระโปรงให้ด้วย
เออกระโปรงกูรับได้แล้วกระโปรงกูไม่ได้รีด
รู้เปล่ากระโปรงทรงเอแบบใหม่
ไหน โอ้โห พีทมันจางเหลือเกินเพื่อนจ๋า
จีบไม่ได้แล้วเพราะมีแฟนแล้ว
อุ้ย ขึ้นไอจี
แคปชั่น
กูไม่น่ารีบตัดผมสั้นเลย
เบื้องบนอันใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีกระดุม หนึ่งสองเอาอันข้างล่างขึ้นมาติดข้างบน ฮัลโหลทุกคน
แล้วคือกูเข้าคนเดียวไม่มีใครเข้ากับกูแล้วนะ
<laughs> โอ้โห ถ้าเปิดประตูคุณท่าน สวัสดีค่ะทักทายกล้องหน่อยค่ะ วันนี้ถ่าย vlog นะคะ
จมูกหายหมดเลย
เออ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วอีกหนึ่งอุ้ยเมเน
ในการเข้าเข้ากัน
เออ เอาหน่อยออก น่ารัก
โอเคค่อยๆก้มหน้านิดเดียวนิดเดียวโอเค นี่ก่อนนะลูกแป๊บนึง เดี๋ยวไปโอเคครับก้มหน้าแล้วนะ เป็นหนึ่งสองสาม โอเคพี่ขอหน้านิ่ง
ส่งมอบเสื้อ
สวัสดีครับตอนนี้นะมีความมอง รับมอบ
ชื่อจริงพี่ชื่อธำรง
ชื่ออะไรนะ
ธำรง นามสกุล
ใจไหมครับ จะเรียนจบแล้ว
ดีใจค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้ววันนี้คือยังไม่จบ
อ๋อ ถ่ายไว้ก่อน
จบที่ยังไม่จบค่ะ
อ๋อ ใกล้ถึงคิวหรือยัง ไป ไป เออ
หันหน้าซ้ายนิดนึงเอออย่างเงี้ยครับลูก เอียงคอ หันหน้า โอเค ตัวอยู่นิ่งๆนะลูก
สาวใต้สาวใต้
นิ่งไว้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องจับอยู่นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ อย่าขยับห่างนะ
โอเคเดี๋ยวนี่นะ เงยหน้าลุกขึ้นลูกโอเคพี่ขอดูชม
เป็นไง
ว้าว โอเคหน้าไม่อ้วนเท่าที่คิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ห่วงหน้าอ้วนอย่างเดียว
โอเคแล้วครับขอแค่ไม่บังคิวนะลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็ต้องจับใหม่
รูปฉันเรียบร้อยแล้ว อย่างเท่เลย
โอเคนี่เต็มตัวแล้วครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ